4K 60 24 ความคมชัด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมจะพามาดู zx10R นะครับ มีเจ้าเดียวมีลำเดียวในไทยด้วยเนี่ย อยู่พัทยา เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของรถกัน โอเค สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เจ้าของรถชื่ออะไรนะ
ชื่อบาสครับ
น่ะบาสอยู่ไหนครับเอ่ย
อยู่พัทยาครับผม
พัทยามีชื่อเฟซไหม
ชื่อเฟซเป็นเฟซเพิ่งสมัครใหม่นะครับ เป็นชื่อเฟซว่า Freedom Love นะครับ
ภาษาอังกฤษเหรอ
ภาษาอังกฤษครับผม
โอเค เข้าไปดูได้เลย มี ID Line มีเบอร์โทรไหม
เบอร์โทร 0982931093 ครับ
สนใจติดต่ออะไรแต่ง
ติดต่อครับ
ทักสอบถามได้เลย หรือว่า inbox มาฝั่งผมก็ได้ ในคอมเมนต์ YouTube ก็ได้ แล้วก็ inbox ผ่านมาทาง Facebook ก็ได้ ศักดิ์ฮีโร่ตัวเตี้ยนะครับ โอเค อยู่กับผม ช่องบักเตี้ยพาเพลินนะครับผมทางช่อง YouTube นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าเจ้า zx10R คันนี้มีอะไรแต่งอะไรบ้างราคาเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสอบถามทางเจ้าของรถกัน โอเค เริ่มจากไหนดีก่อน
แล้วแต่ครับ
อ่ะไป
<coughs>
อ่ะไหนเรามาเริ่มจากเอาข้างช่วงบนก่อนดีกว่า
ที่
ช่วงบนก่อนดีกว่า ช่วงบนก่อนดีกว่า
จะเป็นคาร์บอนก็มีเป็น
อ่ะ เอาคาร์บอนก่อนเลยนะ มองเห็นก็คาร์บอนทั้งลำอะเนาะอ่ะคาร์บอนก่อนอ่ะคาร์บอนนี่เป็นลายอะไรก่อน
คาร์บอน ตะข่ายทีใช่ไหมครับเรียกตะข่ายลายตะข่ายที
พูดเสียงดังหน่อยแล้วท่านผู้ชมเขาไม่ได้ยิน
ลายตะข่ายที
ลายตะข่ายทีใช่ไหมหมดทั้งคันเนี่ยไปทำมาเท่าไหร่ทำจากไหน
ก็ ตอนช่วงนั้นผมสั่งตัวนี้มานะเป็นช่วงแรกๆที่ออกรถมา มันจะราคาสูงหน่อยในช่วงปี 18 ปกติรถคันนี้จะเป็นเทาดำ <coughs> อันนี้จะเป็นเทาดำนะครับ แล้วก็ทำมาเสร็จปุ๊บก็จะมีเริ่มแรกเลยก็เป็นจะชิ้นพวกหุ้มครอบเฟรม เฟรมหน้าเฟรมหลังครับเฟรมหน้าแล้วเป้ท้าย คู่หน้าจะอยู่ประมาณ 9,500 ครับ
อันไหนไอ้ชิ้นนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ คู่ละ 9,500ที่
ชิ้นครอบโครงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับตอนปีตี
สองข้างเหรอ
สองข้างครับ
สองข้างเขา9,000แล้ว
แล้วก็มา คู่นี้อยู่ประมาณ 5,500
อันนี้ก็สองข้างเหมือนกันชิ้นน้อย
ครับผม ครับผม 5,500 มาครอบสวิงงามก็จะอยู่ประมาณคู่ละ 6,500 ครับผม
แล้วตัวนี้นะ
อันนี้เป็น
มันมาด้วยกันหรือเปล่า
บังโคลนไม่ครับเป็นบังโคลนหลังทรง MotoGP นะครับเพิ่งจะใส่ได้ประมาณปีหนึ่ง ทีนี้จะเป็นถ้าเกิดงานดิบ สั่งมาได้อยู่ประมาณทัก 3,500 หรือ 4,000 ที่ผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ ถ้าเกิดหุ้มคาร์บอนมันอยู่ที่ร้านครับอยู่ที่เรามี ร้านดีร้าน ยังไง เราต้องแบบหาตัวเอง หุ้มเบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ 4,000 นะครับหุ้ม 4,000 ก็รวมกับ
อ๋อ
งานซื้อมาได้ประมาณ 8,000 บาท
ไอพวกร้านโฮมนี่แนะนำลูกค้าได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับและแนะนำได้ครับแนะนำได้เกิดสนใจ
โอเค
ทักมาถามได้เลยครับ
ทักมาตามช่องเลย
ครับผม
ตามที่บอกไปเลยโอเค
แล้วก็จะมามีอกล่าง ทรงสนาม
อันนี้ไอชิ้นนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับอันนี้เฟรมข้างนี่ครับอกล่าง
ชิ้นนี้ไหม โอ้หรือว่านี่เหรอข้างล่างชิ้นน้อยเนี่ย
ครับอกล่างมันก็ยาวมา
อ๋อนี่แบ่งแยกนะครับอันนี้แบ่งแยกนะ อันนี้แบ่งแยกนะไม่ใช่ชุดเต็มนะฮะ
ล่างคือทรงนี้ อันนี้แตกยังมีชุดอยู่ในบ้านครับแต่ยังไม่ได้เปลี่ยน
อันนี้ต่างหาก
แต่อันนี้ก็คือชุดนี้ตัวนี้มันจะถ้าเกิดเป็นงานของ ที่เขาใส่กันนะที่แบบเป็นงานที่มีแบรนด์หน่อยก็อยู่ประมาณ 11,000 แค่อกล่างแต่นี่ผม ได้มาจากพี่ที่รู้จักกันเขาปล่อยให้มา 8,000
นี่แค่ราคามือสองนะค่าอย่าง 8,000 นะฮะ
แล้วแต่เราพอใจซื้อครับ แล้วก็จะมา
ถูกใจไม่มีคำว่าแพง
ดักลม
อ่ะเอามาชุดหน้ากันชุดล่างก่อนนะ
ดักลมนี่ก็คือ ดักลมมันจะช่วยแบบทำให้
ชุดเบรกหน้า
เวลาเราวิ่งเร็วๆเราเบรกเราใช้เบรกหน้าถ้าเบรกไม่ร้อนจานเบรกไม่ร้อนแล้วก็จะครับผมใช่ครับจะไม่มันจะไม่คด
ระบายความร้อนใช่ปะ
จานเบรกจะไม่คดแต่ก็คือการสิทธิ์ที่มันจะคดมันก็น้อย
โอเคแล้วอันนี้เขามีดักมาที่ดักลมเนี่ยอันนี้เท่าไหร่คาร์บอนตัวเนี้ย
อันนี้ ถ้าอยู่ประมาณ 3,500 คู่หนึ่งมันแล้วแต่แบรนด์นะครับแล้วแต่แบรนด์
โอ้อันนี้คู่หนึ่งนะ 3,500 นะ อันนี้ 3,500นะฮะคู่หนึ่งนะ
แล้วแต่แบรนด์ แล้วก็เรื่องสีล้อผมแบบว่าจะไม่ใช่ได้ชอบเหมือนคนอื่นผมจะชอบแบบอะไรที่แปลกๆหน่อย
อ๋อเนี่ย
ตัวนี้จะเป็น
สี่ล้อ
ไดเหมือนโครเมียมอะประมาณนี้ครับ
สี่ล้อมันแบบ คล้ายๆแบบ สี่ล้อสีรุ้งสีรุ้งหรือเปล่า
บางคนเขาก็เรียกแลมสีแลมโบ
นะ สีจัมโบ
เหมือนไอติมแลมโบ ได้อยู่แต่นี้ได้มา
อ่ะอันนี้เท่าไหร่จะ
ประมาณ 6,000 ครับ
นี่สองล้อใช่ไหมสองล้อใช่ไหม
ผมสองล้อ
สองล้อเนาะ
6,000 บาทอยู่ที่ร้านครับว่าเขาจะลองสีพื้นได้ดีขนาดไหนครับ
แล้วนี่ชุดล่างอ่ะ มันอยู่ที่ร้านว่าเขา
ว่าเราพอใจพึงพอใจกับทำร้านไหน
เก่งขนาดไหน
ใช่ครับ
อ่ะแล้วตัวนี้ อันนี้เลย
ปั๊มนี่ปั๊มนี่มากับรถนะครับปั๊มตัวนี้
ทีเด็ดทีเด็ด
ZX10R
เนาะ ZX10 นี่มากับรถเลย
ครับ ครับจะมากับรถ จะมี
อันนี้
ถ้า
ตัวนี้ก็มากับรถเหมือนกัน
มากับรถครับแต่มันมีสติกเกอร์อยู่ของปั๊มของสติกเกอร์มันชื่อ อะไรนะผมก็ลืม มันก็เป็น sub tank
อ่ะแล้วไปไหนอ่ะ
พอดีไปอัดฉีด
ขี่เร็ว ขี่เร็วเกิน
ไม่ใช่ครับอัดฉีดแล้วนี้เขาฉีด ถ้าฉีดแล้วมันลอก
<laughs> ขี่เร็วเกินหรือเปล่ามันหายเนี่ย <laughs>
ปั๊มนี่มากับรถ
อ่ะ โอเค
ตั้งแต่ปี
ครับเดี๋ยวไล่ช่
16 15 16ที่มากับรถนะปั๊มยัมโบ้
วงล่างไปแล้วเนาะแล้วมีอะไรอีกอ่ะมาถึงสติกเกอร์หน่อยสติกเกอร์เนี่ยสติกเกอร์อะไร
สติกเกอร์นี่ก็ผม
ตามความชอบไหม
หา ความตามความชอบครับเห็นเราทรงในสนามเขาใส่ติดกันก็ไปสั่งตัดมาแปะเอา
ตามความชอบนะ โอเค แล้วมีอันนี้
กันล้มครับก็ช่วยได้เยอะแต่อันนี้มันก็
กระลม
ล้มไปทีหนึ่งแล้ว
โอเคนี่มีแผลด้วยนะนักรบต้องมีบาดแผล อ่ะแล้วมาช่วงบนเลยแผงหน้าดีกว่า แผงหน้าดีกว่า
แผงหน้า
แผงหน้าดีกว่า
แผงคอหน้านะครับตัวนี้จะเป็นแบบว่ามีวัดโวลต์แบตเตอรี่
นะ
ในตัวตัวนี้ก็จะโอเคหน่อยมันจะไม่เหมือนแบบที่มากับศูนย์ก็คือเราไม่รู้ว่าแบตเตอรี่โวลต์เรา เวลาสตาร์ท ตอนสตาร์ทแบตวิ่งเท่าไหร่ตอนรถเครื่องติดแบตวิ่งเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ตัวนี้ก็คือสั่ง มากับพี่ที่เขาเปิดร้าน ทำเป็นพวกนี้ทำเป็นพวกของนี้โดยตรงถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ
ครับครับครับ
อยู่ที่ประมาณ 6,500 หรือ 7,000 ผมจำไม่ผิดนะใช่ครับแผงคอบน
อันนี้แผงคอใช่ไหม แผงคอนี่แผงคอบน
ครับ
6,000เนาะ
คือสีจะไม่จืดไม่จางวันนี้ผมใส่มาหลายปีแล้ว ใส่มาประมาณ4-5 ปีแล้ว4 ปีประมาณ4 ปี
4-5 ปียังสีเหมือนเดิม
ใช่สี มันมีสีม่วงสีน้ำเงินสีดำสีเทา
นะครับมีหลายสีนะ
สีเงินสีเงินประมาณนี้
มีชื่อร้านเขาไหม
ไอ้ TPTS หรือ STT แหละผมก็จำไม่ผิดอยู่ศรีราชา
อ๋อถ้าลูกค้าคนไหนสนใจติดต่อก็
ครับลอง
ถ้าเข้ามาสอบถามได้นะฮะ โอเค เขามีทุกรุ่นไหมอันนี้
ทุกรุ่นครับ R1 DM
เนาะโอเคเขามีทุกรุ่นถ้าเข้ามาสอบถามได้ แล้วอันนี้นะ ไอ
หัวโช้คนี่มากับศูนย์ครับมากับรถอยู่แล้ว
หัวโชกหัวโชก อ๋อนี่มากระสูนใช่ไหมสีเขียว
ถ้าเกิดเป็นตัว18ขึ้นมา มันจะเป็นหัวสีเขียว แต่ปี2020หรือ22 23นี่ผมไม่แน่ใจผมก็ยังไม่ได้ไปดูที่ศูนย์เลยว่ามันเป็นหัวโช้คสีอะไรสีมันจะมีตัว limited พวก R RR กับ SE พวกตัว ที่มันเปลี่ยนโฉมหน้ามาใหม่
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่นี่เลยอ่ะนี่
กันสะบัดโอลิน
ของดีขาดไม่ได้เลย
ตัวนี้กันสะบัดโอลินนะครับมากับรถครับตัวนี้จะ
อ่ะ
ทำงานเมื่อความเร็วอยู่ประมาณ140ขึ้นไปมันจะทำงานให้ แต่ถ้าเกิด
ซื้อไพ่ใหม่ก่อนค่ะ
วิ่งอยู่มา120 104นะครับการ control ของรถอ่ะมันเป็นรถคันใหญ่อยู่แล้วการที่จะสะบัดมันยากถ้าเกิดเราไม่ออกตัวแรงนะครับตรงนี้
มันอยู่ที่การขับขี่
ใช่ครับ
โอเคแล้วนี่นะ ชุดปั๊ม
ปั๊มนี่ก็มากับรถครับปั๊มแบมโบ้บนแบมโบ้ขาว
บน นี่ ZX10R เขาให้มาเต็มระบบอยู่แล้ว
ให้มาดีพอสมควร
โอเค
แต่จะมีข้อเสียนิดนึงตรงนี้ครับ คือ รถทุกคันของ ZX10R ที่ศูนย์เขาทำมา ขาเบรกจะลอกแต่นี่ผมยังไม่ได้เคลมยังไม่ได้เปลี่ยนใน2ปีครับสามารถเคลมหรือเปลี่ยนได้ที่ศูนย์ฟรีครับแต่ถ้าเกิดเราเบิกเปลี่ยนเองก็อยู่ประมาณ 1,700 หรือ 2,000 กว่าบาทผมไม่แน่ใจก็ลืมเหมือนกัน
อันนี้ขอนอกเรื่องหน่อยแป๊บหนึ่ง สมมติว่าเอาเราตรงเนี้ย เราไม่ซีเรียสกับสีใช่ไหม
ใช่ครับ
เราไปเอาโซดาไฟมาขัดแล้วให้มันเป็นสีเงินทั้งสองฝั่งเลย
ก็ได้ครับก็ได้
มันน่าจะสวยใช่ไหม
ใช่ครับแต่ตอนนี้ก็คือรถมันเป็นสีดำเรามันต้อง
นะ อ๋อมันต้องกลีนใช่ไหม
ให้เข้ากลืนกลืนกันหน่อย
วันนี้มันแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ
ใช่ครับใช่ ถ้าเกิดจะเป็นสีเงินนี่
โอเคนี่เผื่อเป็นแนวทาง
สีเงินนี่ก็ต้องจะเป็นไปเป็นพวก R1 พวกของยามาฮ่า
ครับครับ
ยามาฮ่าจะพวกนี้จะเป็นขาเบรกสีเงิน
ครับครับ
ส่วนใหญ่
โอเค เดี๋ยวมาอ๋อฝั่งหน้าดีกว่าฝั่งหน้านี้ คิ้วเซลหน้านี่มีได้เปลี่ยนอะไรบ้างหรือเปล่า
ก็คาร์บอนครับอันนี้ก็เป็นหุ้มเหมือนกันงานหุ้ม ครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดเราใช้เป็นแบบว่า งานเพียวเวลาเราขับแรงๆนะครับมันจะแตกพวกจับรูน็อตพวกนี้ มันจะแตก
อันนี้
กระจกไฟเลี้ยวคาร์บอนตอนนั้นที่ผมซื้อมาตอนนั้นมันซึ่งยังไม่มีเลยเอาง่ายๆกระจก ไอตัวติดไฟเลี้ยวที่มันติดตรงกระจกเนี่ยคือในตอนปีที่ผมซื้อนะมันยังไม่มีขายที่แบบจะมี ตัวกระจกไฟเลี้ยวในตัวอะไรเงี้ยอันนี้ผมที่ผมจำได้ผมซื้อมาคู่4,000มันเป็นอะไรที่แบบกิ๊กก๊อกมากเลยแต่แบบในตอนนั้นมันหายากแล้วซึ่งมันเป็นคาร์บอนแล้วผมก็เลยเออชอบ4,000คู่หนึ่ง
หายากแต่มันก็แพง แต่แพงไม่เท่าไหร่มันหายาก
มันหายากครับช่วงนั้นตอนช่วงนี้มันน่าจะมีบ้างแหละที่ผมไม่แน่ใจ
ไหม เดี๋ยวนี้ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ นี่สติกเกอร์เพิ่มแรงม้า อันนี้ของอะไรก่อน
SBK ครับผม
แล้วต่อมา
ครับ SBK อันนี้ก็จะเป็น พยัคฆ์ไรเดอร์พัทยานะครับ
นี่ พยัคฆ์ไรเดอร์พัทยานะครับผมเข้าไป search ในกลุ่มก็ได้นะครับ
ครับ search ใน Facebook เจอเลยครับ
ใน Facebook เจอ พยัคฆ์ไรเดอร์พัทยานะครับ
จะเป็น
หัวหัวกันกับสายบันเทิงนะ หัวหัวกันกับสายบันเทิงครับ
พอสายบันเทิงก็
นี่ครับสายบันเทิงอยู่ข้างบน นะครับมีหัวหัวกันหมด
สติกเกอร์นี้นี่ถ้าเกิดจะได้มานี่ถ้าเกิดแบบว่าไม่ได้ไปร่วมกลุ่มกับเขาหรือ เขาเรียกไงวะ ร่วม meeting ที่เขาแบบจัด ประชาสัมพันธ์กันอย่างเงี้ยพูดคุยพูดเล่นกันเราก็จะไม่ได้สติกเกอร์นี้นอกจากเราหา คนเอามาให้อย่างเงี้ยอาจจะได้ แต่ก็ส่วนน้อยที่จะหาที่จะได้มาแปะ แต่ถ้าเกิดเราได้แบบไป meeting กับเขาเนี้ย เราจะให้ประธานกลุ่ม มาแปะ ได้เลยเขาจะมาแปะให้เลย
อันนี้สายบันเทิงนะครับมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ใช่เด็กกระโปกที่เขาจะไปอยู่กัน เราไปห้าวๆเขาไม่รับเข้ากลุ่มแน่นอนครับสายบันเทิง โอเคแล้วมาตอนไหนอันนี้นี่อ่ะปอกแฮน
ปลอกแฮนด์ตลาดนัดทั่วไปครับผม
ปอกแฮนตลาดนัด
ตลาดนัดทั่วไป
โอ้แต่งเป็นแสนยังใช้ของตลาดนัดอยู่
<laughs> มันเป็นเรื่องปกติความชอบ
<laughs> คนมันชอบนะครับความชอบส่วนบุคคล
ผมก็ดู
โอเคแล้วมาฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้อ่ะนี่ของแต่ง
ขอบโซ่ก็เป็นของศูนย์ครับ
นะ ครับโซ่อันนี้เป็นของศูนย์เหรอ
ของศูนย์ครับ
มากับศูนย์เหรอมากับรถเหรอ
ของไม่ใช่ซื้อที่ศูนย์ซื้อที่ศูนย์ผมพูดผิดแต่อันนี้ก็ใช้มานานละมันก็จะดูแบบไม่ได้
อ๋อ ที่ศูนย์เขามีขายนะครับแบบนี้นี่ของแต่งแบบนี้ที่ศูนย์เขามีขายนะ
มีขายครับ มันชื่อยี่ห้ออะไรนะผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกซะด้วย ก็ชอบก็เลยซื้อไป
รู้สึกว่ามันจะลบไปแล้วนะฮะ รู้สึกว่า
ถ้าเกิดเราล้างภายในหรือถอดมันถอดออกมาล้างได้ก็คือกระจกมันก็จะใสหน่อย
รู้สึกว่ามันจะลบไปแล้ว
มันจะใสหน่อยแต่นี่ผมไม่ค่อยได้
แล้วก็รถใช้งานมานานเหมือนกันนี่เพิ่งรีวิวครั้งแรกด้วย
คือ รถผมใช้ขี่กับทุกวัน
โอเคใช้งานประจำวัน แล้วมีที่ไหนบ้าง
ก็จะมีแค่น็อตนับน็อตเลดไดไทเท
อันนี้ไป
แค่นั้น
นันเลดไทเทครอบอาร์
แล้วก็ ประกับหลัง
มนี่มายัง
ก็ครอบอัมไล่ไปแล้ว
ได้ไปแล้วใช่ไหมนี่
ประกับหลังก็มางานเดียวกับแผงคอเลยประกับท้าย
อ่ะ อ๋อมาคู่กันกับ
ครับผม
แผงคอใช่ป่ะโอเคเนี่ยสีเดียวกันนะฮะนี่เดี๋ยวให้ดู
ใช่ครับ ร้านเดียวกัน
นี่สีเดียวกันสีเดียวกัน สีเดียวกัน
ตุ้มปลายแฮนด์ก็มาที่เดียวกัน
ตู้ใบแฮนสีม่วงเหมือนกัน สีม่วงเหมือนกันนะครับ โอเคแล้วมีอะไรอีกอันนี้
สปูนของศูนย์ครับ
Spoon Spoon มาจากศูนย์มีขายที่ศูนย์มีซื้อที่ศูนย์นะครับผม
ครับผมก็จะประมาณตัวละคู่ละประมาณพันกว่าบาท
นะ ศูนย์คาวาซากิ นะ1,000 กว่าบาทนะฮะ อันนี้ได้มาราคาเท่าไหร่อันนี้ได้มาราคาเท่าไหร่
อันนี้น่าจะประมาณ อยู่ประมาณน่าจะ ไม่ได้แพงมากครับ 3,000 กว่าบาท
ไม่ได้แพงนะ 3,000 กว่าบาท
คู่ละ 3,000 กว่าบาท
อ่ะ เอายางหน้ายางหลังอ่ะยางหน้ายางหลัง
ยางหน้ายางหลังก็คือเป็นยางสลิกนะครับ
เป็น อันนี้ สลิก
ก็คือแต่ก่อนผมใช้สายฟ้า
สลิก นะ
ของเพียรี่แต่นี้ก็คือ สายฟ้ามันก็แบบการขี่ทั้งกึ่งสนามกึ่งถนน มันก็การใช้งานโอเคดูถนนดีแต่พอมา ผมมาใช้สลิกได้ประมาณสักพักอะ3-4 คู่ได้ผมก็เลยรู้สึกว่าผมชอบสลิกมากกว่า ใน
มันเหนียวกว่า
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดหน้าฝนเราก็แบบเราไม่ได้ขี่เร็วมาก มันอยู่ที่คนขี่ครับจริงๆอันตรายไม่อันตรายแต่ผมว่า
แต่นี่
เห็นจะหมดละมันเริ่มแบบขึ้นเป็นรอยละ ขี่ได้อีกประมาณนัก400-500 โลน่าจะเส้นลวดขึ้น มีคู่
ดู รถนี่น่าจะ บ่งบอกถึงการขับขี่ได้นะครับ ดูจากยางได้เลย
ผมเป็นคนขี่รถเร็วอยู่แล้วครับ
เนี่ยนี้น่าจะนะขี่รถเร็วนี่
ไม่ต้องสอบถาม
อันนี้น่า จะสายยกนะ
นี่ครับเวลามันหมดมัน
สายยกไหมสายยกไหม
ยกเป็นบางครั้งครับ
สายยกไหม <laughs>
เนี่ยครับเวลาจะหมดมันจะขึ้นแบบนี้
อ๋อ
ขึ้นผ้าก่อนแล้วจะค่อยเป็นเส้นลวด
อันนี้นะคือผ้าแล้วเป็นเส้นลวดนะฮะ
ก็ ไฟเลี้ยว ท้ายแค่นั้นน่ะ
ถ้าไม่ได้ไปไหนไกลก็แนะนำให้เปลี่ยนได้นะครับ ถึงจังหวะนี้ ถึงแบบนี้ก็ให้เปลี่ยนได้ โอเค
ถ้าเกิดยังไม่ไปไหนไกลขี่ได้
ยังไม่ไปไหนไกล
ขี่ได้อยู่แต่ถ้าเกิดไปไหนไกลค่อยเปลี่ยน
นะขี่ได้ขี่ได้ขี่ได้ โอเค นู่นเลยนู่นเลยสติกเกอร์อะไรเนอะ
อ๋อสติกเกอร์ ญี่ปุ่นครับ
เอาตามความชอบ
มันเป็น ตามความชอบ
ชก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 
โช้คเดิมจากรถมากับศูนย์ครับ
โช้คเดิมจากรถโหแล้วทำไมเป็นสีเขียวอ่ะ
ในตัวปีนี้มันเป็นสีเขียวถ้าเกิดปี 18จะมาถ้าเกิด 15 16 17 จะเป็นสีแดง
โอ้ มันมีสีเขียวมาอยู่แล้วใช่ไหม โอเค
ก็ไม่ได้มีอะไรมากว่าจะแต่งเพิ่มแต่ก็แบบไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนของแต่งเพิ่มเยอะครับแต่
โอ้ ข้างหน้าแบมโบ้แล้วเมื่อไหร่ข้างหลังจะโบ้เนี่ย
เอาจริงผมว่า ปั๊มหลังเนี่ย
มันดีอยู่แล้วใช่ไหม
มันดีอยู่แล้วของเดิมที่มากับรถคือ ถ้าเกิดเราใช้รถเป็นถ้าเกิดเราใช้รถทุกวัน การเบรกรถเนี่ยคือ
มันดีอยู่แล้วใช่ไหมไม่ได้เกี่ยวกับความสวยความอะไรเลย
ใช่ครับ คือความสวยก็คือเป็นความชอบครับก็คือแบบพอมาแบมโบ้เนี่ยมันก็จะเบรกดีกว่ามั้งผมคิดว่านะมันอาจจะดีกว่าเพราะมันราคามัน
อืม ไม่รู้สิ
สูงกว่ามั้งผมคิดว่าแต่คือผมคิดว่าผมใช้ ผ้าเบรกมันอยู่ที่ใช้ผ้าเบรกมากกว่าคือ การเราใช้ปั๊มเดิม
อื
เราเบรกหลังเราเบรกหนักๆเราเบรกได้แต่ถ้าเกิดเราจะเบรกด้วยความเร็วประมาณ200เงี้ยประมาณ200เรา
ม
change เกียร์ก่อนถึงไฟแดงก็คือใช้ engine เครื่องเบรก
ครับ
ผ้าเบรกหน้าเราจะไม่ค่อยแตะมัน
ครับ
แตะก็คือแบบแค่เบรกนิดนึงจึ๊กๆอะไรประมาณนี้ครับมันจะ
ครับ
คือผ้าเบรกหน้าเอาจริงๆถ้าเกิดเบรกศูนย์เนี่ยมันก็คือแพงพอสมควรก็คือ ถ้าผมเปลี่ยนมาประมาณ 4-5 คู่แล้วมันก็ประมาณคู่ละ 7,000 กว่าบาท แต่ถ้าเกิดเราใช้ของที่แบบว่า
อืม
เรารู้ว่าอันไหนมันสิ้นเปลืองหรือมันประหยัดได้ก็คือเราขี่ทุกวันเรารู้ว่ามัน service อะไรบ้างจ่ายอะไรบ้าง รถผมใช้มาไม่เคยเข้า
มันจะซอฟเราลงมาอีกใช่ไหม
ใช่ครับ ใช้มานี่ไม่เคยเข้าศูนย์นอก ไม่เคยเข้าอู่ เข้าแต่ศูนย์เพราะผมชอบผมเข้าศูนย์แล้วผมรู้สึกสบายใจ
อืม
เวลา service อะไรก็ตาม
ขอรับประกัน
ใช่ก็เกือบมันโอเคกว่ามันสบายใจ
โอเค ครับ
เราจะทำความคุ้นเคยกับช่างเขาจะได้แบบแนะนำหรือปรึกษาให้เราได้อะไรเงี้ย
แล้วมาถึงนี่เลย ที่เด็ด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  อ่ะแนะนำลูกค้าหน่อยอ่ะ เอานี่ของดีของดีจาก
ท่
ที่ไหนอ่ะนี่
อ JP ของดีจากกาฬสินธุ์นะครับเจ้าของ
อ่ะขอท่อเลยอ่ะ เนี่ย
เขา
เขาชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไรนะ
ซื้ออย่างครับ
เฮียตั้ม
เฮียตั้มครับผม เป็นแบรนด์ JP ทรงนี้นี่ปกติมันจะไม่มีเลย ทรงนี้คือผมสั่งเขาทำ ทรงนี้ครับ
<laughs> ผมมาโปรโมทให้แล้วนะเฮีย
ทรงนี้ผมสั่งเขาทำนะครับ
<laughs> มีสัมมนาคุณมาด้วยนะ
ปกติ บิ๊กไบค์ทั่วไปจะปลายท่อขึ้นมาแค่ประมาณพักเท้าประมาณพักเท้านะครับแต่อันนี้ผมสั่งเขาทำก็นานพอสมควร
ดู โอเคเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเตรียมทรงเลยไม่มีคันไหนอีกแล้วนอกจากคันนี้ทรงนี้นะฮะ
พอเขาหาแบบรถไม่ได้
ZX10 หรือ CBR หรือ Z900 หรือ Z1000 อะไรก็ช่าง ทรงไม่มีเหมือนครับใบเดียวในโลกแน่นอน
ใบเดียวในโลก
ขอแค่คุณสั่งทำ เฮียตั้มเขาจัดให้อยู่แล้ว นะเฮียตั้มกาฬสินธุ์ JP Racing นะฮะ
แต่ก็ต้องใช้เวลาหน่อย
นะแต่ต้องใช้เวลาคุณรอได้คุณรอ
เขาต้องมีแบบมีอะไร
เดือนหนึ่ง2 เดือน
อันนี้ก็รอบน่าจะรอไปประมาณ 8 เดือน
เฮียเขามีออเดอร์เยอะ
นี่รอไป8 เดือนแล้ว
นะครับอันนี้8 เดือนนะท่อไปนี่8 เดือนนะ ของดีนะครับนี่ส่งออกนอกด้วยนะ มีส่งออกนอกด้วยนะ อันนี้ไม่ได้โปรโมทนะผมไม่ได้ค่าสปอนเซอร์อะไรเลยนะ ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์อะไรเนี่ย
ใช่ครับ
กับบัสพัทยานะฮะ ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะอยากมาโปรโมทให้เฉยๆ เพราะของเขาดีใช้แล้วดีเสียงทุ้มเสียงดี
คือแรงม้ามาครับคือเขาจูนมาแล้ว
อยากได้แบบไหน แรงม้าเขาทำมาให้อยู่แล้ว
คือท่อคือเขาใส่มาครับมันอาจจะขึ้นมา
เฮียเขาทำมาให้อยู่แล้ว
2-3 ตัวเขาวัดเขาจูนมาแล้วเขาทำมาว่าคอประมาณนี้ขนาดนี้มีพักนอกพัก่ใน
ใช ไอเห็นท่อใหญ่ๆแบบนี้เขามีไส้ข้างในนะฮะเขามีไส้ข้างในนะฮะรถเดิมรถ remap รถทำลูก ขอแค่บอกครับเขาจัดให้ได้หมด โอเคแล้วมีอะไรอีกไหมมีอะไรไหม
นี่ครับก็มีแค่เหลือแค่ เรื่อง map คันนี้ผม map remap เขาเรียกว่าแฟตอะแฟตกล่อง
แฟตกล่องแต่เอาจริงๆอ่ะมันก็วิ่ง300อยู่แล้ว
กล่องตัวนู้น
แต่จริงๆมันวิ่ง300อยู่แล้ว
3 ล้อ
300
อ๋อ300มันวิ่งมันใช่ครับวิ่งเกือบได้เกือบได้300ถ้าเกิดรถเดิมๆจากศูนย์แรกๆ
วิ่ง 300อยู่แล้ว อันนี้แล้วแต่ความชอบก็อยากไปรีก็ไปรี
ของ SBK ก็คือรีมาก็มีที่แบบผมเปลี่ยนมาก็คือ จะเป็น หัวเทียนแต่ง แล้วก็กองแต่ง
อันนี้เรื่องความแรงอ่ะ
ครับมันจะช่วย
เรื่องความแรงเรื่องความแรงทำอะไรมาบ้าง
เวลา ก็เนี่ยครับหัวเทียนกอง remap ขึ้น dyno แค่นั้นครับ เพราะม้าเดิมที่ปี 18 มาน่าจะ170 78 หรือ 75 ผมก็จำไม่ผิดเหมือนกันก็คือแบบจำไม่ค่อยได้แน่ชัด แต่ remap มาได้ตัวนี้ได้ประมาณ 201 ม้า 201 ม้านี่ก็คือ
อันนี้201 ม้าใช่ไหม
ขี่มันๆครับขี่มันๆ
ขี่มันๆหนุกๆเนาะ ยกทุกแยกไฟแดง
หมดแล้วไป
โอเค ZX10 เราจบไปแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปต่อคันนี้ มิตซูบิชิ
เดี๋ยวเพิ่งเปิดโซ่
ไม่ให้ดูนิดเดียวให้ดูนิดเดียว ให้ดูนิดเดียว อ่ะ เรามาต่อคันนี้นี่ดู เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวอีกทีหนึ่ง ความแรงความเสียง โอเคปิดไปแค่นี้แต่ก็นี้ แล้วก็นี้ก็เดี๋ยว จัดสภาพใหม่นู่นนี่นั่น เดี๋ยวจัดสภาพใหม่นู่นนี่นั่นก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คลิปหนึ่งอันนี้คลิปหนึ่งอันนี้คลิปหนึ่ง ก็เดี๋ยวเจอกันที่ช่อง YouTube นะครับผมหรือว่าเจอกันที่ TikTok Facebook ก็ได้ โอเคอ่ะ เจ้าของรถสวัสดีคร
สวัสดีครับผมั
บ
ไม่สุภาพหน่อย
อ่ะ
คีบบุหรี่อยู่
ไม่เป็นไร แต่ว่าก็มันอันตรายว่ะ เดี๋ยวผิดกฎชุมชนอีก <laughs> อ่ะฝากช่องทางการติดต่อหน่อยท้ายคลิป
ครับ ชื่อเฟซผม นึกไม่ออกแป๊บนึง ชื่อเฟซผมนะครับชื่อ อะไรวะ
เพิ่งสมัครใหม่
Freedom Love นะครับ
เปลี่ยนภาษาไทยไป
เอาเป็นภาษาอังกฤษแหละ Freedom Love โอเคครับบ๊ายบายครับผม
โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับผมช่องบักเตี้ยพาเพลิน Facebook สักฮีโร่ตัวเตี้ยนะครับผมแล้วก็ TikTok แอด สักฮีโร่ตัวเตี้ยนะครับผม โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย